สำหรับเพื่อนๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเครื่อง playstation วันนี้พวกเราชาวแท็กอยากจะขอแนะนำ สิบ เกมน่าเล่นที่บอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆ มีเครื่อง playstation อยู่แล้วแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ เกมแรก Elden Ring สุดยอดเกมจาก From Software เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Elden Ring เป็นเกม Action อาร์ พี จี และในปีนั้นเองก็ได้คว้ารางวัล Game of the Year โดยเนื้อเรื่องจะกล่าวถึงดินแดนแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Land of Between หรือแดนมัชชิมา ซึ่งถูกปกครองโดยราชินีมาริกาผู้เป็นนิรันดร์ ซึ่งดินแดนแห่งนี้ได้รับพรหรือ Grace จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ Earth Tree หรือต้นพฤกษาทองขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางของดินแดนแห่งนี้ อันมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งพลังปริศนาที่ชื่อว่า Elden Ring ซึ่งผู้คนในอาณาจักรนี้จะมีประกายแสงสีทองในดวงตา อันเป็นหลักฐานว่าได้รับพรจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ โดยผู้ที่สูญเสียประกายสีทองดังกล่าวไปจะถูกเรียกว่า The Tarnished หรือผู้มัวหมองและถูกเนรเทศออกจากดินแดน หลายๆ คนอาจมองเกมแนว Elden Ring ว่าเป็นเกมที่ยากและต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเล่นเพื่อเอาชนะ แต่สำหรับผู้สร้างเกมแนวนี้แล้ว ส่วนใหญ่มักจะมีจังหวะการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการหลบ การเข้าโจมตี การป้องกัน การปัดป้อง หรือการใช้เวทมนต์ ซึ่งเมื่อจับจังหวะของเกมได้แล้ว การเล่นจะสนุกมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งจุดที่อยากขอชมคือการทำระบบ Multiplayer มาให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยในเกมนี้จะมีหน้าคำสั่ง Multiplayer แยกมาโดยเฉพาะ เพื่อให้ผู้เล่นสามารถค้นหาไอเทมสำหรับเข้าสู่การเล่นแบบหลายคนได้ในทันที ไม่ว่าจะเป็นการ co-op เพื่อออกไปสำรวจโลกไปด้วยกัน หรือการเข้าสู่ พี วี พี เพื่อท้าทายกับผู้เล่นคนอื่น ทำให้เกมนี้เป็นอีกเกมที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว เกมที่ สอง อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ อีกหนึ่งแนวเกมยอดนิยมอันดับต้นๆ ที่เกมเมอร์จะต้องได้เจอกันในทุกปี ก็คงจะหนีไม่พ้นเกมแนวสปอร์ตหรือกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะแฟรนไชส์เกมฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานต่อเนื่องหลายภาคจาก อี เอ Game โดยในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ อี เอ กลับมาพร้อมกับเกมภาคใหม่ และยังมาพร้อมกับการพลิกโฉมครั้งใหญ่ที่สุดของซีรีส์ตั้งแต่ที่เคยมีมา ด้วยชื่อใหม่ว่า อี เอ Sport เอฟ ซี ยี่สิบสี่ และเพิ่งวางจำหน่ายไปในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม แม้จะมาในชื่อใหม่แต่ อี เอ Sport เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ก็ยังคงมาในรูปแบบที่แฟนๆ คุ้นเคยกันมาอย่างยาวนาน ที่ให้เราได้เล่นเป็นเหล่านักเตะจากหลากหลายสโมสรชื่อดังมากมาย และในภาคนี้ยังมาพร้อมกับระบบการจัดการสกิลนักเตะที่เรียกว่า Play Style ให้เราสามารถจัดตำแหน่งและสไตล์การเล่นของนักเตะได้อีกด้วย
For sure,
พร้อมกับโหมดการเล่นที่มาแบบจัดเต็มทั้งโหมดหลักอย่าง Ultimate Team
but that perfect ultimate team
ให้เราสร้างสุดยอด ทีมของตัวเองเพื่อไปท้าแข่งกับผู้เล่นอื่นๆ ภายใต้ชื่อ เอฟ ซี Future และยังสามารถเล่นกันแบบ Cross Platform ได้อีกด้วย โดยสิ่งที่จะเป็นจุดเด่นสำคัญในภาคนี้เลยก็คือเทคโนโลยี HyperMotion V หรือระบบการจับการเคลื่อนไหวและการแสดงสีหน้าของนักเตะโดยละเอียด ที่นำมาใช้ในเกมได้อย่างสมจริง ทำให้นักเตะแต่ละคนภายในเกมจะมีภาษากายแบบเดียวกับตัวจริงแบบไม่มีผิดเพี้ยน พร้อมกับกราฟิกที่สวยสมจริงสุดๆ จากขุมพลังการ render ด้วย Engine Frostbite ของ อี เอ เอง เรียกได้ว่าเติมเต็มอารมณ์ภายในสนามบอลให้กับผู้เล่นได้ดีสุดๆ และเกม อี เอ Sports เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ยังถือสิทธิสโมสรฟุตบอลระดับโลกไว้อยู่มากกว่า สามสิบ สโมสร จำนวนทีมฟุตบอลมากกว่า เจ็ดร้อย ทีม หน้าตาของเหล่านักเตะมากมายกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน ครอบคลุมทั้งนักเตะทีมชายและหญิง พร้อมกับได้สิทธิ์ในการใช้ดีไซน์ของสนามมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง เรียกได้ว่าสนุกกันได้แบบจัดเต็ม และไม่ทำให้แฟนๆคอบอลผิดหวังอย่างแน่นอน
Welcome to the club.
เกมที่ สาม God of War Ragnarok อีกเกม Action อาร์ พี จี ที่ลงบนแพลตฟอร์ม PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า ที่วางจำหน่ายไปในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเนื้อหาของเกม God of War Ragnarok นั้นจะเกิดขึ้น สาม ปีให้หลังถัดจากเหตุการณ์ในเกมภาคก่อน เมื่อตัวเอกเครโทสและบุตรชายอาเทรอัสต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆจากความผิดที่ก่อไว้ ที่ได้ไปสังหารหนึ่งในทวยเทพ ซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของโอดินเข้า แต่ถึงอย่างนั้นจอมเทพสูงสุดผู้เป็นบิดาแห่งทุกสรรพสิ่ง กลับไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองพ่อลูกคู่นี้เลย มีเพียงเรื่องเดียวที่ติดใจเอาความ คือการที่พวกเขาพยายามขุดคุยเรื่องราวในอดีตของเทียขึ้นมาอีกครั้ง จึงเสนอทางออกแบบสันติให้ แต่ด้วยความดันทุรังของอาเทรอัสที่อยากรู้จักบุคคลผู้เชื่อมโยงถึงแม่ของตน เครโทสจึงต้องตามใจลูกบอกปัดปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวทิ้งไป และนั่นเสมือนเป็นการประกาศสงครามกับโอดินแบบเต็มตัว ว่ากันตามตรง gameplay God of War Ragnarok นั้น แทบจะไม่ได้แตกต่างจากเกมภาคก่อนหน้าเลยสักนิด ในแง่ของคุณภาพเกมยังคงนำเสนอ gameplay แอคชั่นอันดุเดือดสะใจ ควบคู่ไปกับการสำรวจแก้ puzzle ระหว่างทาง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาแล้วในเกมภาคก่อน โดยแทนที่จะไปยุ่งกับสิ่งที่ยังใช้ได้ดีอยู่แล้ว ผู้พัฒนา Sony Santa Monica ได้เลือกที่จะเพิ่มความหลากหลายลงไปในแทบทุกองค์ประกอบของ gameplay เลยทีเดียว นอกจากนั้นในส่วนของคำแปลไทยต้องยอมรับว่าด้วยบทพูดของเกม God of War Ragnarok ที่เขียนมาค่อนข้างสละสลวย มีการผสมผสานทั้งศัพท์แสลงและการใช้คำภาษาแบบในยุคปัจจุบัน กับคำศัพท์โบราณที่เข้ากับความเป็นแฟนตาซีของเกมได้เป็นอย่างดี ในส่วนของการสำรวจ ในขณะที่เกมภาคก่อนจะมีแผนที่กว้างๆให้สำรวจได้เพียงไม่กี่แผนที่ แต่เกมภาค Ragnarok นั้นได้เปิดให้ผู้เล่นสามารถเดินทางไปยังภพทั้งเก้าได้อย่างอิสระประมาณหนึ่ง ซึ่งแต่ละภพก็จะมีพื้นที่กว้างสามารถสำรวจได้ในระดับที่ต่างกันไป โดยแม้ว่าการต่อสู้ส่วนใหญ่จะยังคงเกิดขึ้นในพื้นที่แคบๆ ที่มีลักษณะเหมือนดันเจี้ยนที่ค่อนข้างเป็นเส้นตรง ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ตามแผนที่ การออกแบบแผนที่ให้เปิดกว้างมากขึ้นทำให้ gameplay การสำรวจของ Ragnarok เป็นประสบการณ์ที่เพลิดเพลินเป็นอย่างมาก เพราะผู้พัฒนาได้ซุกซ่อนสมบัติของสะสม puzzle ไปจนถึงภารกิจและบอสลับอยู่ในแทบทุกทางแยกที่พบเจอ ในระดับที่ว่าไม่ว่าจะเลือกเดินไปทางไหนก็มีอะไรให้เก็บหรือค้นพบเสมอ นั่นทำให้การสำรวจในเกมรู้สึกมีความหมายและจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกคุ้มค่ากับเวลาที่ใช้ไปอย่างแน่นอน
Our own destiny.
เกมที่ สี่ Hogwarts Legacy ต้องบอกว่าเกม Hogwarts Legacy นั้นทำออกมาเพื่อเอาใจแฟนๆ Harry Potter อย่างแท้จริง โดยเนื้อเรื่องของเกม Hogwarts Legacy นั้นจะย้อนกลับไปราวๆ หนึ่งร้อย ปีจากในนิยายและภาพยนตร์ โดยเราจะได้เล่นเป็นตัวละครที่เราสร้าง เป็นนักเรียนที่เข้าเรียนโรงเรียนฮอกวอตส์ในชั้นปีที่ ห้า แต่ประเด็นก็คือเรานั้นกลับมีพลังพิเศษในการมองเห็นเวทมนต์ลึกลับโบราณ และทำให้เราต้องเข้าไปพัวพันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น โดยเนื้อเรื่องหลักของเกมนั้นก็จะเล่าเกี่ยวกับตัวเราที่ต้องตามหาความจริงเกี่ยวกับเวทมนต์โบราณนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวภายในโรงเรียนผ่าน quest เนื้อเรื่องเช่นกัน โดยตัวเกมได้วางจำหน่ายไปในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับโลกของ Hogwarts Legacy จะนำเสนอพื้นที่โรงเรียน Hogwarts ที่คุณจินตนาการเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม และมีรายละเอียดต่างๆอยู่อย่างครบถ้วน ซึ่งเราก็จะได้เห็นห้องเรียนต่างๆ ทั้งห้องวิชาปรุงยา ห้องวิชาสมุนไพร ห้องป้องกันตัวจากศาสตร์มืด สนามควิดดิช ห้องพักศาสตราจารย์ใหญ่ หรือห้องโถงกินข้าว ซึ่งนั่นจะทำให้เราสามารถสำรวจโรงเรียนฮอกวอตส์ได้ทุกซอกทุกมุมได้เลยทีเดียว รวมถึงเรายังได้สำรวจพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียนอย่างหมู่บ้านฮอกสมีด ซึ่งทำออกมาได้สวยไม่แพ้กัน ซึ่งในนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมการขายของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายไม้กายสิทธิ์อย่างโอลิเวนเดอร์ ร้านตัดผมที่ให้คุณได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของคุณได้ ร้านขายไม้กวาด หรือร้านขายพืชพันธุ์หรือสูตรปรุงยาเองก็มี สำหรับการเล่นส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการทำ quest ต่างๆจาก เอ็น พี ซี ภายในโรงเรียน ทั้ง quest หลัก quest รอง และจะมี quest ให้คุณได้เข้าเรียนเพื่อปลดล็อกคาถาใหม่ๆ เพื่อเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ ส่วนระบบการต่อสู้นั้นจะอ้างอิงจากคาถาที่มีอยู่จริงตามที่เขียนในนิยาย และผลข้างเคียงค่อนข้างแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลย โดยหลังจากที่พวกเราได้เล่นเกม Hogwarts Legacy มาแล้ว ก็ต้องยอมรับเลยว่านี่คือเกมจากซีรีส์ Harry Potter ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากเราจะเพลิดเพลินไปกับการเล่นแล้ว การสำรวจในโลกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้พวกเราไม่อยากวางจอยกันเลยทีเดียว เกมที่ ห้า Marvel Spider-Man สอง ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความสำเร็จของเกม Marvel Spider-Man ภาคแรก ซึ่งเป็นเกม Exclusive ยอดนิยมจาก PlayStation สี่ ที่ได้รับเสียงชมและคะแนนรีวิวสูงลิบลิ่วจากสื่อทั่วโลก ที่ยกย่องให้เป็นเกม Spider-Man ที่ดีที่สุดที่เคยมีมา และเป็นหนึ่งในเกมซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ แน่นอนว่าผู้พัฒนาอย่าง Insomniac Games ย่อมต้องเผชิญกับโจทย์หินในการพัฒนาเกมภาคต่ออย่าง Marvel Spider-Man สอง ที่ไม่เพียงแต่ต้องรักษามาตรฐานอันสูงลิบลิ่วของเกมภาคแรก แต่ยังต้องนำเสนอความแปลกใหม่เพื่อให้สมกับเป็นเกม Exclusive ของเครื่อง PlayStation ห้า อีกด้วย โดยเนื้อเรื่องของ Marvel Spider-Man สอง จะเริ่มขึ้น เก้า เดือนหลังจากตอนจบของเกมภาค Miles Morales และในภาคนี้เราจะได้ติดตามการต่อสู้ระหว่างเหล่าฮีโร่แมงมุมทั้งสองกับวายร้ายอย่าง Kraven the Hunter ผู้ซึ่งนำกองทัพกำลังทหารขนาดใหญ่เข้ารุกรานมหานครนิวยอร์ก เพื่อจุดประสงค์ในการล่าเหล่ายอดมนุษย์มากมายที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ซึ่งรวมไปถึงสไปเดอร์แมนทั้งสองอีกด้วย โดยผู้ที่ติดตามสื่อการตลาดของเกมน่าจะทราบดีว่าคู่ปรับอันโด่งดังของสไปเดอร์แมนอย่างวีนอมก็จะมีบทบาทในเรื่องของภาคนี้อีกด้วย ทางด้านของ gameplay ต้องบอกว่า Spider-Man สอง มีความยากขึ้นกว่าที่ผ่านมาพอสมควร ทั้งในแง่ของจำนวนศัตรูที่ต้องได้พบในแต่ละฉาก ชนิดของศัตรูอันหลากหลาย ไปจนถึงตัว เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้น โดยมันมักใช้ประโยชน์จากความสามารถเฉพาะตัวของตัวเอง ในการจู่โจมผู้เล่นจากหลากหลายมุมพร้อมๆกัน และต้องบอกเลยว่ายังมีรูปแบบการโจมตีใหม่ๆอีกมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเจอกับตัวเองถึงจะเห็นภาพว่ามันเปลี่ยนแปลงความรู้สึกเวลาเล่นไปมากน้อยแค่ไหน นอกจากนั้นตัวเกมยังมีระบบซับไทยเพื่อให้ผู้เล่นได้เพลิดเพลินกับเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เกมที่ หก Final Fantasy สิบหก เกม Action อาร์ พี จี ที่ได้วางจำหน่ายไปในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยเป็นผลงานภาคหลักลำดับที่ สิบหก ของแฟรนไชส์ Final Fantasy ที่พยายามเจาะกลุ่มตลาดผู้เล่นหน้าใหม่ๆ เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นเกมแอคชั่นแบบเต็มสูบ ที่แม้จะไม่ใช่คอเกม อาร์ พี จี ก็สามารถสนุกไปกับมันได้ โดย Final Fantasy สิบหก จะกล่าวถึงอาณาจักรวาริสเทีย ดินแดนแฟนตาซีธีมยุคกลาง ที่เหล่าผู้คนต่างทำสงครามต่อสู้กันเพื่อช่วงชิงพลังของคริสตัล โดยสถานที่แห่งนี้มีกลุ่มคนพิเศษที่ถูกเรียกว่าร่างสถิตหรือโดมิแนนต์ ผู้ที่สามารถเรียกพลังของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อย่างไอคอนออกมาใช้ต่อสู้ได้ ซึ่งตัวละครเอกของเกมอย่างคลายฟ์ โรดฟิลด์ เขาเองก็เป็นร่างสถิตของอีฟริส อสูรแห่งไฟตนที่สอง และการมีตัวตนอยู่ของเขาได้ทำให้สมดุลของโลกเกิดการผิดปกติ เพราะตามประวัติศาสตร์แล้ว ในหนึ่งธาตุจะมีอสูรประจำธาตุได้เพียงแค่หนึ่งตนเท่านั้น โดยระบบการเล่นในเกมภาคนี้จะถูกพัฒนาต่อยอดมาจากเกม Final Fantasy สิบห้า คือแอคชั่นอันรวดเร็วฉับไว สามารถออกท่วงท่าโจมตีหลบหลีกได้ตลอดเวลาแบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องรอให้ถึง turn นอกจากนี้เรายังสามารถเรียกพลังของไอคอนออกมาโจมตีได้อีกด้วย เพียงแต่ก็ต้องรอ cooldown ในการใช้ครั้งต่อไป สำหรับเนื้อหาความยาวของเกม Final Fantasy สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ชั่วโมง นับรวมทั้งตอนเล่นจริงกับฉาก Movie Cutscene คั่นกลางเข้าไปด้วย ซึ่งต้องบอกว่าภาคนี้ทีมงานขยันใส่ cutscene มาให้ชมกันแบบจุใจจริงๆ โดยการเล่นเคลียร์หนึ่งรอบยังไม่ถือว่าคุณจบเกมแบบครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังมีโหมด New Game Plus รอให้คุณกลับไปวนเล่นซ้ำใหม่ตั้งแต่ต้นอีกรอบด้วยอาวุธและไอเทมที่พกติดตัวมาจากเกมรอบแรก พร้อมกับปลดล็อกความยากระดับ Final Fantasy ที่ศัตรูมีความท้าทายและหลากหลายประเภทมากยิ่งขึ้น แถมยังมีโอกาส craft สุดยอดอาวุธที่ไม่ปรากฏในการเล่นปกติมาใช้งานได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นโหมดที่ตอบโจทย์สาวก Final อย่างแท้จริง เกมที่ เจ็ด Resident Evil สี่ Remake โดยเกมในภาคนี้ได้ออกวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเนื้อเรื่องยังคงยึดโครงเรื่องเดิมจากเกมต้นฉบับเมื่อปี สองพันห้า โดยจะเล่าถึง Leon S. Kennedy ซึ่ง หก ปีหลังจากประสบการณ์อันเลวร้ายของเขาในหายนะเมือง Raccoon City ด้วยไหวพริบและความกล้าหาญทำให้เขาได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษ ที่ทำงานขึ้นตรงต่อประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา และด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้น ทำให้เขาถูกส่งไปทำภารกิจที่ยากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นการช่วยเหลือลูกสาวของประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัวไป โดยลีออนได้ติดตามเธอไปยังหมู่บ้านในยุโรปอันเงียบสงบ และก็ได้พบเข้ากับสิ่งที่เขาจะไม่อยากเจอกับมันอีก นั่นคือความน่าสะพรึงของไวรัสตัวใหม่ ที่เป็นต้นตอในปัญหาของภารกิจนี้ ทางด้านงานภาพเรียกได้ว่าสมจริงมากกว่าเดิม เพราะตัวเกมถูกพัฒนาด้วย Re Engine ที่เป็นเอกสิทธิ์ของค่าย Capcom ทำให้สามารถถ่ายทอดงานภาพที่สยดสยองมากกว่าเดิม ผิวหนังที่ดูสมจริง เลือดน้ำหนองที่ดูชวนแหวะ บรรยากาศสลัวๆกับแสงตกกระทบที่สมจริง ทำให้เกมฉบับรีเมคดูน่ากลัวกว่าฉบับดั้งเดิมเป็นอย่างมาก และมาพร้อมกับระบบแอคชั่นที่สนุกยิ่งกว่าเดิม ตามปกติพวกศัตรูจะดูเชื่องช้า แต่เมื่อเราตกเป็นเป้าหมาย มันก็พร้อมจะพุ่งเข้ามาโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว พวกมันมากมายจะดาหน้ากันเข้ามาทั้งด้านหน้าด้านหลังเพื่อรุมฆ่าเราให้ตาย รู้สึกได้เลยว่าพวกมันดุกว่าเดิมเยอะ ซึ่งตัวลีออนเองก็ถูกปรับใหม่พอสมควร จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ปืนพกในตอนเริ่มต้นจะไม่มีศูนย์เล็งติดเลเซอร์ ทำให้ผู้เล่นต้องใช้ฝีมือในการเล็งยิงมากกว่าเดิม หรือเล็งยิงไปที่หัวเพื่อให้ศัตรูหยุดชะงัก และเข้าไปซ้ำด้วยลูกเตะที่ทรงพลัง พร้อมปิดฉากด้วยมีดสังหาร ซึ่งจุดสำคัญที่เพิ่มเข้ามาคือการ parry กดปัดในจังหวะที่ศัตรูกำลังโจมตีมาพอดี ก็จะสามารถใช้มีดปัดอาวุธและเปิดโอกาสให้สวนกลับ เกิดเป็น action gameplay รูปแบบใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม โดยมีดของเราจะสามารถปัดการโจมตีได้แม้กระทั่งเลื่อยไฟฟ้า และยังมีวิธีย่องเข้าไปข้างหลังแล้วสังหาร ให้เรามีทางเลือกในการฆ่าที่มากกว่าเดิมอีกด้วย เกมที่ แปด Star Wars Jedi Survivor โดยเกมวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองห้าหกหก ซึ่งหลังจากภาคที่แล้ว คาร์ล เคสติสใช้ชีวิตในฐานะเจไดคนสุดท้ายมาทั้งหมด ห้า ปี โดยชีวิตของเขาหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าวันใดวันหนึ่งจะโดนจักรวรรดิส่งคนมาเก็บ ระหว่างนั้นเขามีรับสมัครพรรคพวกกลุ่มกบฏต่อต้านที่ใช้ชีวิตกับภารกิจเสี่ยงไปวันๆ โดยไม่รู้ว่าต้องตายตอนไหนแต่ความหวังก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อกลุ่มต่อต้านค้นพบสถานที่ใหม่ สถานที่ที่ปลอดภัยต่อการตามล่าของจักรวรรดิ แต่ในขณะที่ความปั่นป่วนเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า แถมไม่มีใครลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กับมัน คาร์ลต้องเลือกเองว่าเขาจะหนีเพื่อชีวิตที่ดีกว่าหรือจะต่อสู้จนตัวตาย จากภาคที่แล้วเราจะได้เห็นคาร์ลไล่ค้นหาคำตอบ และพบมรดกที่เหลืออยู่ในฐานะเจได ผ่านทั้งความผิดหวัง ผ่านทั้งความเจ็บปวด แต่ในภาคนี้เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจากการเดินทางกว่า ห้า ปีที่ผ่านมา รวมถึงจะมีผองเพื่อนใหม่หลากหลายสไตล์มาร่วมการเดินทางครั้งนี้อีกด้วย แน่นอนว่าตัวร้ายในภาคนี้ยังคงเป็นจักรวรรดิที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ Order หกสิบหก เช่นเคย แต่การไล่ล่าของมันไม่ได้เข้มข้นเท่าภาคที่แล้ว ทำให้เรามีโอกาสสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ๆ พร้อมกับพบเจอภัยอันตรายในอีกหลายๆรูปแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนในเกมภาคที่แล้ว ระบบการต่อสู้ใน Star Wars Jedi Survivor พัฒนาขึ้นจากภาคที่แล้วอย่างมีนัยสำคัญ หากยังจำกันได้ในภาคแรกคาร์ล เคสติสของเรา จะเป็นเพียงแค่พาดาวันที่ขาดการฝึกฝนเท่านั้น แต่จากประสบการณ์ที่ได้รวมถึงคำแนะนำต่างๆ ที่เกิดขึ้นในภาคแรก บัดนี้เขาได้กลายเป็นเจไดอย่างเต็มตัวที่พร้อมจะต่อสู้ และยังมาพร้อมกับเทคนิคใหม่ๆ สิ่งใหม่อย่างแรกคือคาร์ลจะใช้อาวุธได้ทั้งหมด สาม ชนิด Lightsaber มือเดียวยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่เสมอ ในขณะที่ Lightsaber สองมือก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ส่วนอาวุธใหม่ในภาคนี้ Lightsaber แบบ Cross Guard แบบเดียวกับที่ไคโลเรนใช้ในเวอร์ชันภาพยนตร์ เป็นอาวุธที่ยาวและหนักกว่าอาวุธเก่า ทำให้สไตล์การเล่นแตกต่างกันอย่างชัดเจน ในด้านของ Force ในภาคนี้คาวก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน คุณจะได้เห็นท่าทางใหม่ๆที่ใช้ในการต่อสู้ รวมถึงการแก้ปริศนาที่ซับซ้อนกว่าเดิมในแต่ละด่าน ซึ่งมันจะบังคับให้คุณคิดหาวิธีใช้พลังของคุณให้บรรเจิดที่สุดเท่าที่จะคิดได้ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติหลักของเจไดที่ควรจะมี สรุปคือ Star Wars Jedi Survivor เป็นอีกหนึ่งเกมภาคต่อที่น่าสนใจเอามากๆ เพราะเปลี่ยนไปด้วยเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ระบบการเล่นที่ตื่นเต้นเร้าใจ และอีกอย่างถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นเกมคนเดียวแล้วแล้วก็ นี่คือเกมที่คุณไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เกมที่ เก้า Lies of P เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
Lies of P
เป็นเกม Souls-like ที่มีตัวเอกหน้าหล่อ
It takes the story of
แต่โดยปกติแล้วเกมสไตล์ Souls แบบนี้มักจะมีเนื้อเรื่องแบบ dark fantasy ยุคกลาง
sets it against the darkly elegant
แต่ Lies of P ขอแหวกด้วยการหยิบยืมเอานวนิยายชื่อดังก้องโลกอย่าง
developed
The Adventure of Pinocchio ที่เล่าเรื่องราวของ Pinocchio หุ่นเชิดที่แตกต่างจากหุ่นเชิดตัวอื่นๆ โดยในเกมนี้เหล่าหุ่นเชิดถูกประดิษฐ์ขึ้นในเมืองคราสเมืองนี้ได้ค้นพบแหล่งพลังงานที่เรียกว่าเอโก และหุ่นเชิดก็ถูกใช้เป็นแรงงานเยี่ยงทาสเพื่อทำงานให้กับมนุษย์ และเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่คาดคิด เกปเปโตจึงคอยสั่งสอนและโปรแกรมเหล่าหุ่นเชิดอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้โกหกหรือโจมตีพวกมนุษย์ได้ แต่ท้ายที่สุดเหล่าหุ่นเชิดก็ก่อกบฏ เมืองคราสกลายเป็นนรกบนดิน ซ้ำร้ายยังเกิดโรคระบาดปริศนาที่คนจะค่อยๆตาบอดและกลายเป็นหิน แถมบางทีก็ทำให้เกิดกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดสุดสะพรึงได้ด้วย ทางด้านของ gameplay ส่วนใหญ่เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตระกูล Souls ส่วนมากจะหนีไม่พ้นเรื่องของความยากเป็นทุนเดิม และไม่ค่อยต่อยอดอะไรใหม่ๆเข้าไปมากนัก แต่ Lies of P สรรหาวิธีใหม่ๆที่จะทำให้การเล่นของผู้เล่นสนุกมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ลายซึ่งความยากชนิดปาจอยทิ้งและชวนหัวร้อนเป็นอย่างมาก อย่างแรกที่ต้องเรียนรู้กันก่อนเลยก็คือระบบการป้องกันและการ parry ของเกมนี้ที่วัดฝีมือของผู้เล่นเป็นอย่างมาก การป้องกันเพียงอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้ผู้เล่นรอดจากการโดน damage เพราะพลังชีวิตของเราจะลดลงและหลอดเลือดจะขึ้นเป็นสีเทาๆอยู่ ระบบนี้จะคล้ายๆกับเกม Bloodborne
Dozens of weapons
โดยหากเรารีบเข้าไปโจมตีคืนในช่วงที่หลอดพลังชีวิตยังเป็นสีเทาอยู่นั้น เราก็มีโอกาสจะได้พลังชีวิตคืนนั่นเอง
and each hold their own exclusive
ส่วนอีกแบบหนึ่งคือระบบ Perfect Parry การจะกดป้องกันด้วยระบบนี้คือผู้เล่นต้องกดป้องกันในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ศัตรูโจมตีเข้ามาแบบเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามช้ากว่าหรือเร็วกว่า
Possible combinations,
และหาก Perfect Parry ติดก็จะเกิดเป็นแสงสีแดงที่เห็นได้ชัดเจน
performances,
การป้องกันประเภทนี้ผู้เล่นจะไม่ได้รับ damage ใดๆ
one
และมีโอกาสที่จะเป็นการทำลายอาวุธของศัตรูได้อีกด้วย แต่การ Perfect Parry นั้นก็ถือว่าทำได้ยากพอสมควร
Some special separated, combined.
อีกทีเด็ดของเกมนี้คือระบบ Legend Arm หรืออาวุธแขนกลที่ติดอยู่ที่มือซ้ายมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ arm ไหน
Exhibit special abilities
โดย arm แต่ละประเภทจะมีคุณสมบัติในการใช้งานไม่เหมือนกัน บางประเภทเน้นทำ
providing
damage บางประเภทเน้นขัดจังหวะ
combat.
หรือ ทำให้ติดสถานะ
Legion Arms also acquire new skills
พิเศษ และนอกจากนั้นอาวุธในเกมยังสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระ ทำให้การเล่นสนุกมากยิ่งขึ้น และน่าสนใจไม่แพ้ตระกูล Souls เกมอื่นๆเลย
Fulfill.
เกมที่ สิบ The Last of Us Part วัน ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากเมื่อปี สองพันสิบสาม สำหรับเกม The Last of Us จากทางผู้พัฒนา Naughty Dog จนทำให้ The Last of Us ได้คะแนน สิบ เต็ม สิบ จากสำนักสื่อต่างๆมากมาย และตัวเกมก็กลายเป็นหนึ่งในเกม Exclusive ของเครื่อง PlayStation สาม เลยทีเดียว จนในปี สองพันยี่สิบ พวกเขานั้นได้สร้างเกมภาคต่อกับ The Last of Us Part ทู ที่ตัวเกมยังคงสร้างมาตรฐานในด้านของเนื้อเรื่องเอาไว้ได้อย่างดี และได้รับคำชมมากมาย และสุดท้ายก็สามารถคว้ารางวัลเกมยอดเยี่ยมจากงาน The Game Award ปี สองพันยี่สิบ ไปครองจนได้ และเนื่องจากความสำเร็จของ The Last of Us Part ทู ในปี สองพันยี่สิบสอง ทางผู้พัฒนาเลยได้ทำการรีเมคเกมภาคแรกอีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่า The Last of Us Part วัน ซึ่งวางจำหน่ายไปในวันที่ สอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเสิร์ฟให้กับคนที่อาจจะไม่เคยเล่นภาคแรกได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้น จุดเด่นของเกม The Last of Us Part วัน ก็คงจะเป็นในด้านกราฟิก ที่ทางผู้พัฒนานั้นได้ทำการปั้นโมเดลต่างๆ ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดจาก engine ขั้นเทพของเกม The Last of Us Part ทู ที่สร้างขึ้นมาใหม่สำหรับเครื่อง PlayStation ห้า โดยเราจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนทั้งในด้านโมเดลและแอนิเมชันของเกมที่แตกต่างจากภาคแรกอย่างมาก ซึ่งต้องยอมรับว่าในด้านกราฟิกแล้วสวยงามมากจริงๆ อีกทั้งตัวเกมยังรองรับฟังก์ชันต่างๆของ จอย DualSense ด้วยทั้งระบบ Adaptive Trigger ที่จะเพิ่มประสบการณ์ให้เราในขณะที่ใช้อาวุธปืนที่แตกต่างกันไป ทางด้าน gameplay ก็ยังคงเหมือนเดิมจากภาคแรก แม้ว่าทางผู้พัฒนาจะกล่าวว่าตัวเกมนั้นเป็นการยกเครื่อง gameplay ใหม่ทั้งหมดก็จริง แต่ก็ต้องยอมรับว่า gameplay โดยรวมนั้นก็ยังให้ความรู้สึกคงเดิม ศัตรูต่างๆที่พบเจอหรือแม้แต่ฉากต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปแต่เกมโดยรวมแล้วทั้งความตื่นเต้น การลอบเร้น เอ ไอ ศัตรูก็มีความชาญฉลาด รู้จักโอบล้อมไม่ให้ผู้เล่นอยู่ในจุดจุดเดียวมากเกินไป การที่เราต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่มีในการสังหารศัตรูให้หมด ความตื่นเต้นนี้ก็ยังคงอยู่ รวมถึงระบบที่หายไปในเกม The Last of Us Part ทู ก็คือระบบการปรับแต่งปืน ซึ่งเป็นความสามารถของโจเอล ที่ในเวอร์ชันนี้ก็ยังคงมีอยู่ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ สิบ เกมที่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่อง PlayStation อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเรากันได้นะครับ แต่ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ